าย กูจักสิทธิ์ใส่คนถือฝังหุ่นฝังห้อยก็หาย กูจักสิทธิ์ใส่คนผอมเหลืองเป็นพยาธิกูจักสิทธิ์ใส่คนเป็นคอขาดถึงคิงก็หาย กูจักสิทธิ์ใส่คนเห็นล่างปันเฮากูจักสิทธิ์ใส่คนที่นกเข้าห้องกูเก่าขวัญก็หาย กูจักสิทธิ์ใส่คนเห็นงูอยู่ในบ้านกูจักสิทธิ์ใส่คนหมดบ้านหนึ่งเขาสีแดงก็หายสัพพะโลกระงับสัพพะภัยระงับสัพพะเคราะห์ระงับสัพพะเข็นระงับ องค์พระพุทธังอุทกังนะกูจักสิทธิ์ใส่ผู้แต่งงานผู้แต่งงานก็อายุยืนดอมกันจนเฒ่ามีลูกเต้าล้วนแต่ผู้ดี
จากลูกสายมาจากลูกสาวมาเป็นลูกไผ่ได้บาทนี่เออ
เป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้ กูจักสิทธิ์ใส่คนถูกให้ก็จะเกิดเป็นคนรวย
เลื่อนฐานะ เลื่อนฐานะ
กูจักสิทธิ์ใส่ค่อยก็เป็นค่อยเขาแก้วกูจักสิทธิ์ใส่ห้านค้าเปิดไม่แล้วก็มักมีเงินคำ
ยายไปซื้อหมากไม้หมอกระลดให้ได้หมอกระได ว่าจักว่าไผไผ
กูจักสิทธิ์ใส่ผู้นำก็จะเป็นดักไส้ของประเทศกูจักสิทธิ์ใส่นาคาเรศก็จะเป็นเมืองหลวง
จ้านี่แล้ว บ่คิดว่าผู้ใหญ่บ้านแล้วสิมาอยู่ผู้สาวเป็นไป
กูจักสิทธิ์ใส่ปวงนักเลี้ยงก็ได้เป็นดีบ่น้อยกูจักสิทธิ์ใส่ไข่ขาเขาขาบ่กับเต้าเป็นนายกูจักสิทธิ์ใส่ข้าราชการผู้น้อย
อยากเอาเพิ่น ยายยายหมอก็ย่างอ้อมมาแล้วว่าติ
ก็มาเกิดเป็นใหญ่เป็นโตกูจักสิทธิ์ใส่พระสังโฆและจัวน้อยก็จะเป็นพระยอดแก้วผมอ่านแล้วโดยบาทพระคาถาวา
อ้อมมาถามกัน
อุอะมุมะมุมะมหามุนมังสวาโหม อ่ะจุด เจ้าบ่าวเจ้าสาวจุด นี่ก่อน
จะไฟบ่ได้ละบ่
ไม่ขีดบ่ได้บ่ไม่ขีด เอานี่เด้ลูกไปเรานี่เด้ ลูกไปเราไป
โยงได้จับได้นำกันเด้อบัดนี้ เอาจุดเทียน จุดน้ำกันเด้อ เออจุดทั้งสองเลย เออเจ้าบ่าวเจ้าสาวจุดเทียน
มาแล้วบ้านนี้หลานค่อยนะยาย
จุดนี้มันครับกัน
เข้าไปอยู่ข้างในพุ่นแล้วลูก เอาคือบอกเอาหมอน้องมาด้วย
ต่อไปก็จะเป็นการ
ไปหาที่นั่งทางนู้น
บายสีสู่ขวัญ
เออเข้าไปข้างในเออ
ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
จ้ะ
เมื่อนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นเมื่อสันวันดี เมื่อวันประกอบวันดีวันเศรษฐีราชาโชค การที่ได้กระทำลาบาสีให้กับเจ้าบ่าวคุณนายพญาหรือว่าท่านผู้ใหญ่พญา
เออเอาให้แม่ลูกอ่อนนั่ง
สายเย็น
เอาแม่นั่งนี่ลูก
แล้วก็เจ้าสาวนะครับคุณนางสาว
นั่งเลยนั่งเลยแม่ลูกอ่อน
วนิดา ราชปื้มนะครับ ตลอดจนถึงญาติพี่น้อง
สวัสดีสวัสดี
ทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
สรุปว่า
ที่ได้ปลูกฝังตั้งแต่งนะครับให้พระเจ้าทั้งสอง
สรุปว่า เจ้าสาวนั้นค่อยเป็นคนไปทำคลอดอยู่บ้านวาด
ได้เป็นคู่ผัวตัวเมีย เป็นผัวแก้วเมียเพชรผัวเพชรเมียแก้วผัวไทยเมียไทย
พอพิธีพอโคชกประกาศชื่อข่อยย่างมาเลย
ให้กว้างให้ขวางให้สางลุกยกขึ้นให้แคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วชื่อวนิดาก็เป็นข่อยเป็นผู้ตั้งให้
สร้างเพียงตีนให้ขึ้นเพียงหัวสร้างเพียงหัวให้ขึ้นเพียงเข่า
ปรากฏว่า จากลูกสาวเป็นลูกสะใภ้
ให้มันคงทะลุแขนบ่ให้ป้าให้ห้าง
เด้ไปหาแม่เหรอเมื่อกี้นี้
บ่ให้ห้างให้หมายบ่ให้พายหลายผัวหลายเมีย
เอาว่าค่อยนึกว่าเอากับผู้เลอว่ะ
ให้เจ้าเจรกาสถาพรเวลาอย่าได้บกเขียนขาด
ที่แท้ล่ะ
บ่ให้ขาดกำลัง
ไปซื้อหมากไม้หมากไหลเขาก็ลดให้ประจำเขาก็เอิ้นว่าแม่หมอ
สัพพะกาล่างเงินเป็นดีบ่คือเขา เพียงของเจ้าสมส่วนพอดี
ว่านี่จากแม่หมอเป็นย่าได้บ่
พี่น้องไก่แลนมาหอดมาหอดแล้วก็ได้กินอิ่มหนำสำราญ
ต้องต้องลดหลายกว่าเก่าเนาะต่อยเนาะ
เลี้ยงบริวารในพ่อห้อยเลี้ยงไผขาได้พ่อพันคือดังโบกคือพื้นคือเสียงแห่งโคน
ต้องต้องลดผลไม้ให้หลายกว่าเก่าว่ะนี่ เออบ่ฮู้จักว่าเจ้าสาวเป็นเพอหยังวะ
เพียงของขึ้นคือดังเขากายลา
จนเขาประกาศชื่
จะได้บกขาดห่างคือก้างงูผี
อย่างมาเอา คือชื่อเขาตั้งให้แท้บ้านหวานว่ามาถาม
จิตจะได้บกยศจะได้แห่งโลกเลยว่าขาดโหง
นึกว่าเรามานำเขาชื่อแม่มันค่ะ
ตั้งแต่ให้ตั้งแต่ดีภาคปีหน้าหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
ที่แท้ลูกละ แสดงว่ายังไม่ได้กินข้าว
นึกคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความปรารถนาคิดเงินก็ให้เจ้าได้เงิน
กินแล้วค่ะ เออ คือถามนักเลงเถอะเนาะคือถามนักเลงเถอะเนาะค่ะ
คิดทองก็ให้ได้ทองเงินคำกองเหลือล้นให้เจ้า
กลัวญาติไม่ได้กินค่ะ
พ้นจากฝูงหมู่โลค่าจัตตาโลธรรมาอายุวันนังสุขังพลังบันยืนบันยืนเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เขาไปใส่แล้วแม่ลินดา
อะระหะโต
โอ้ตัวหนังสือคือสวยแท่นี่ของไผละนี่ตัวหนังสือนั่น
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ของนั่น
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อืม อืม
อะระหะโต สัมมา
สรุปแล้วสรุปว่าเจ้าสาวน่ะเป็นลูกสาวยายหมอ
สัมพุ ทธัสสะ
ค่อยไปทำคลอดอยู่บ้านหวานค่อยเป็นคนตั้งชื่อเหรอ
สี
ค่อยแต่ประกาศชื่อค่อยเลยย่างไปหาแม่อันนั้นค่อยนึกว่าเรามานำเขา
สี สิทธิพระพ
ก็ลูกเจ้าหันแหล้วเราว่าลูกเจ้าเอ็ดคลอดหันแหล้ว
ร บวรเว้นวิเศษ
ไปแต่กับหมอแดงมาลังแต่กี้
อติเรกเตโช ชัยตุภวัง
บอ
ชัยมังคลัง
ยาย ยายตื่นเต้น
ตโต โลกังสุขัง
จากลูกสาวกลายเป็นลูกไผ่
พลัง อาวหาวิวาโห
วานิดาน่ะเป็นคนที่เขาตั้งชื่อให้เขาไปทำคลอดกับหมอแดงตะกี้
ชัยยะมหามงคล
บ้านหวานนั่นเออ
วันนี้แม่นวันจันทร์
ยินบ่แม่
แรมสี่คำเดือนหกพุทธศักราชล่วงแล้วสองพันห้าร้อยหกสิบหกพรรษาการ
เจ้าสาวน่ะ เจ้าสาวน่ะเป็นคนที่เฮาไปทำคลอดแล้วเฮาเป็นคนตั้งชื่อให้ บาดนี้พอพออันเพิ่นประกาศเฮาก็เลยไปถามเบิ่ง
เป็นเดือนยามวันดีวันดีทีอมุตตโช
แม่นอีหลี คนที่ยายทำคลอด
ก็คือว่าบ่ได้จัดงานอีหยัง
คโตกใบนี้แม่นโตกไม่จัน
เพิ่นน่ะ เอาบ่ เออไม่ต้องไปแต่งดอกมีก็งามแล้วล่ะ
ขันหาใบนี้แม่นขันไม่แก้ว
เพิ่นน่ะสวยอยู่สวยอยู่
คุณนางและพ่อแม่คุณแต่งแล้วจึงได้แต่งพระขวัญ
สวยอยู่ท่าน
อยู่
แก่เฮางามหลังเมียมันบ่
สังว ร
เอา
ใส่ลายมีทั้งฝ่ายผู้เขียน
สิเว้าหยังแต่ป้าเขาก็ยังมันเอาเศร้าหรือแรงว่ามามื้อเช้านี่มารอบนึงแล้วกลับเมื่อใหม่
แหวนใส่ก้อยปัดหน่อยใส่สังวาน มงคลการอันประเสริฐบุญแก้วเกิดนำพาวาสนามาส่งให้รู้ลาภได้สมดังปรารถนา
ก้อยเพชร
บุ เพบุญญาตาสันนิวาสธัมโมภาแพ้ความดี
ก้อยเพชร
บารมีอยู่ทรงเป็นยอดปงความเพียร ใจเสถียรมาพบพ่อนางน้อยนอกันระยะนี้
หน้าตาคือกันอยู่
งามโสภีสีสาสอนเนื้อเกียงอ่อนคมคำ
เดี๋ยวดิ ไปอีกจะไปจะเห็นเออ
มวยผมดำ
อันเด
คือว่าเอาน้ำกันไปแต่สมัยเรียนหนังสือเรามาเอาอย่างงามเดานี่
สีสง่า ได้นามว่า
เดี๋ยว
นางสาววนิดาราชตือ
ต้องรุ่นปีสองสามพู้นแหล้วเฮาทำคลอดอยู่
งามโสภี ทรงอยู่ได้พบผู้สนใจ
ตอนเฮาจบมาใหม่ๆเฮาจำได้เฮาไปทำคลอดสองสองสองสาม
งามสดใสเพลิดเพลวได้เจ้าบ่าวนามว่า นายพงาดสายเย็นเป็นผู้แก้วผู้ควรจบกระบวนทวนที พวกน้องพี่ปีดา บุญนำพาทรงอยู่บ่ให้มีหัวผู้ปัญญา ได้ภรรยาอันงามคองใส
แขกเพิ่นก็หลายนะมันเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะแขกก็หลาย
องตองจันยา บุญนำพาอานันเนกได้พิเศษมงคล
เออ
ได้ อาราธนา
อันนี้ไปถ่ายใกล้ๆไหมลูกไหนไปถ่ายดิ
พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์
อันนี้นาปี้ไปถ่ายนาปี้ถามหาโตอยู่เห็นกันแล้วบอก
งามมงคลคำสอนของพระพุทธเจ้า
อันป้าปี้เห็นโตแล้วบอก
ให้สำเร็จดังคำกล่าวเอาทุกสิ่งอัน
เมื่อกี้นี่เรามานั่งอยู่หม่องนี้
ทั้งในพงาดผู้เป็นเจ้าบ่าวบุญจงนาวนำสู้ อีกคำยอดพาทู นางสาววนิดาเสมอดังลาบยศสรรเสริญสุขขอให้ลังเทมาอยู่ทุกเมื่อทุกการทุกวันทุกยามตราบจีรัติติการ เฮิงยาวนานสืบต่อไปก็ ผู้เถิ มาบัดนี้ทุกฝ่ายมีแต่ความปีดีสีวิเศษ ปรารภเหตุแห่งมงคลการมงคลงานการสมรสบริกรถประเพณี ได้กระทำลาบาสี
นี่เด้พี่อีกคนนึงอีกคนนึง
เพื่อให้เป็นมังคลดีอันประเสริ
หลานนะปี้หลานนะปี้หูจักแล้วไปถามนะปี้
ฐบุญแก่เกิดสมภาร
เอานะปี้ย่างเข้าไปนี่ลูกย่างไปสวัสดีเราแน่นะปี้นะ
จึงได้พากันขวนขวายหาอาหารเหลือหลายหลาก
เข้าไปเลยเข้าไปเลยลูก แล้วออกมาอยู่เมื่อกี้แล้วเขาก็ย่างกลับไป
สาพระภาของทุกสิ่งอัน
เข้าไปทางหลังพุ่นนี่ลูกเข้าไปทางหลัง
มีทั้งผู้พันและมาจีบฟ้าวางเหียบดาวดา มาละหอมหอมเห่าเข้าต้นกล้วยใบสี
ไผ ไผ เขากินแล้วเออมาแต่ดน
มีทั้งไข่หน่วยดีเกี่ยงปอดมีทั้งกากุลาไก่ตัวผู้โอกตั้งใส่ตูกสวยรวยงามโอยห้วยเลิศแล้วเรากองแก้วใส่ผ้าควันสัพพะอาหารมีหลายหลาก
เออ เออ
หาได้มา กปา มุนมาแต่งใส่ ผ้า ปะไว้ทั้งเสือ ตั้งแน่นเมื่อยังดี มีสีใสบ่ เศร้า มาบัดนี้ก็จึงได้ไปอาราธนา
ไปโลดไปหาแล้วโลดเราเจ็บหลัง
เอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาดมานั่งศาสตร์เอิญเชิญควร ว่าสี สี ว่าสีสี มือนี้เป็นมือสันวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโชค ปาสิทธิโยคอมลักษณา ข่อยผู้ตาก็จึงได้มาสู่ ข่อยผู้ปูก็จึงได้มาหาตามภาษีภาษาข่อยนี้เป็นผู้เฒ่าสร้างเว้าเก้าเชิญควร ว่ามา พาลานยา สา
สาธุ
เชิญเอาทั้ง